ศึกแห่งสายน้ำน่านปีนี้ใครจะได้คว้าชัย ในการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลก ในวันเสาร์ที่ 17 และวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2559 นี้ ณ ลำน้ำน่านหน้าวัดใหญ่ สามารถชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 5 MSS หรือทาง www.msscabletv.com และทางแฟนเพจ Facebook ข่าว MSS พิษณุโลก ตลอด 2 วันเต็ม ร่วมศึกโดย เทศบาลนครพิษณุโลก โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลก บริษัทโอโฮบายปูนิ่มจำกัด โรงงานคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลวงพาณิชย์ บริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โรงพยาบาลพิษณุเวช ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน ไทยมาร์ทอิเล็กทรอนิกส์มอลล์ บริษัท SNN Leasing จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดพิษณุโลกไทยนครหล่อยาง ยางโอตานิ ร้านช่อชัยพฤกษ์ บริษัทอีซูซุพิษณุโลกฮกอันตึงจำกัด ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน วัดราชบูรณะ ไทยรัฐทีวีช่อง 32 HD ห้างหุ้นส่วนจำกัดซันแก๊ส ปตท LPG ฝ้ายเงินกาแฟสด บีสมาร์ท กู๊ดมีเดีย สตาร์เฮีย ห้างหุ้นส่วนปอน ดิสทริบิวเตอร์ tkkshop.com สหกรณ์วัดจันทร์จำกัด สหกรณ์แห่งแรกของไทย น้ำดื่ม 3 ต่อ